สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่มีพละกำลังเครื่องยนต์ที่สนุกเร้าใจ บวกกับความนุ่มนวลในการขับขี่เข้าโค้ง อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีเข้ายุคเข้าสมัย และสามารถใช้งานทั้งในเมือง และสามารถขับขี่ต่างจังหวัดได้หยกแนะนำเป็นรุ่นนี้ค่ะ SUV เรือธงจาก Toyota รุ่นยอดฮิตตอบโจทย์คนยุคใหม่ ที่พร้อมเดินทางไปกับ Harrier สองจุดห้า G Hybrid เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรไปชมกันบ้าง ไปค่ะ
Bring me, bring me, bring me that smile in the morning. Bring me, bring me, bring me that happy, happy morning. Sun into my window, let it all in. In the morning, yeah, yeah. Bring me that smile in the morning.
มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ไฟหน้ามาเป็นแบบ แอล อี ดี Daytime Running Light ระบบ Adaptive High Beam พร้อมกับระบบไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ มาที่ตัวล้อค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ และช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ส่วนช่วงล่างด้านหลังมาในรูปแบบ Double Wishbone และคันนี้ยังมีระบบ อี โฟร์ เปรียบเสมือนรถของคุณเนี่ยสามารถขับได้ สี่ ล้อ แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเป็นกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับระบบไฮบริดนะคะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เมื่อเปิดออกมาเนี่ยคุณจะต้องตะลึงมากๆกับพื้นที่เก็บของที่มีขนาดกว้างมากๆ และมาพร้อมกับปลั๊กไฟนะคะ ไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ อยู่ทางด้านขวามือ สัมผัสแรกที่ได้เข้ามาในรถคันนี้เลยรู้สึกว่ามันแตกต่างจากรุ่นก่อนๆ แถมยังมีฟังก์ชันที่เหมาะกับรถยุคใหม่ นั่นก็คือ Wireless Charger ค่ะ จะบอกว่ามันธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณใช้รถแล้วจะต้องมานั่งหาสายชาร์จมันก็ไม่สะดวกจริงไหมคะ และรุ่นก่อนๆก็ไม่มีแบบนี้แล้ว ส่วนหัวชาร์จอัปเกรดตอบโจทย์ยุคใหม่ด้วย Type C ค่ะ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด เจ็ด นิ้วดูสีสันฉูดฉาดขึ้น และตัวจอคอนโซลใหญ่ขึ้นถึง สิบสองจุดสาม นิ้วเลย รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ รุ่นนี้มีฟังก์ชันการขับขี่ด้วยกัน สาม โหมดนะคะ ก็คือ Sport Normal แล้วก็ Eco ค่ะ ส่วนเบาะเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบเบาะหนังที่นั่งทางคนขับเนี่ยเป็นแบบปรับระบบไฟฟ้าค่ะ ด้านเบาะหลังมีช่องแอร์ให้ สอง ช่องพร้อมกับที่ชาร์จ Type C และเบาะหลังสามารถพับเรียบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของให้ค่ะ และนี่ก็คือรถ SUV ที่มีพละกำลังเครื่องยนต์ที่สนุกเร้าใจ บวกกับความนุ่มนวลในการขับขี่เข้าโค้ง อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีเข้ายุคเข้าสมัย เหมาะกับการใช้ในเมืองและออกต่างจังหวัด สำหรับวันนี้ใครที่สนใจเข้ามาจับมาจองกันได้ที่โชว์รูมซากุระเส้นเกษตรนวมินทร์นะคะ หรือสามารถติดต่อเข้าสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้หยกขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ